ธนพลชูชัยยังครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยคุณเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับรายการทางงานซ้อม วันนี้ตามข่าวว่าการมีการดีในพื้นที่ลาวและความที่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับในพื้นที่ตำบลนาบุญเรา
ก็กิจกรรมวันนี้นะครับที่เราเนี่ยเนื้องานของกิจกรรมเนี่ยคือเราได้รวมกันด้วยมานะครับแต่สิ่งที่มานะครับนั้นมีความสำคัญแล้วก็สิ่งที่เราสำคัญเป็นอย่างมากคือความร่วมมือของกลุ่มเยาวชนนะครับจากกลุ่มต่างๆนะครับจากที่ได้คุยนะครับให้ท่านว่าได้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็กลุ่มของสถาบันการศึกษานะครับผู้นำในท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยการเข้ามาร่วมตรงนี้นะครับมันเป็นพลังของชุมชนที่ขับเคลื่อนโดยเยาวชนวันนี้เนี่ยนะครับ กลุ่มหลายคนมีแนวคิดที่จะบูรณาการความคิดความดีที่เรามีนะครับ ผลิตชิ้นงานร่วมกันนะครับหลายครั้งที่ได้รับคุณเกิดคือกำเนิดขึ้นเนี่ยแยกกันทำนะครับเรามีแนวคิดว่าถ้าความแข็งแกร่งเนี่ยถูกยุบรวมขึ้นมาประดิษฐ์ประดอยชิ้นงานขึ้นมาเกิดขึ้นเพื่อเป็นชิ้นหนึ่งที่เป็น เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสิ่งที่เราทำมาร่วมกันเนี่ยมันคือการสร้างความเข้มแข็งอีกทางหนึ่งอีกทางออกและการขับเคลื่อนในวันนี้นะครับจากการมันชนของแต่ละคนแต่ละฝ่ายเราพบว่า มันสำคัญนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองว่า ชาวบ้านไม่เข้าใจนำไม่เข้าใจอันนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้ความสำคัญที่เราต้องคิดค้นกระบวนการที่จะนำไปสู่การความเข้าใจถ้าเราไม่มีกระบวนการที่จะนำไปสู่การความเข้าใจโอกาสที่ สิ่งรอบข้างที่จะเข้าใจอย่างฉะนั้นเจตนาและวัตถุประสงค์วันนี้คือจุดเริ่มในการเชื่อมเครือข่ายของตำบลนาหมอบุญนะครับเกณฑ์หลายๆเกณฑ์ได้มานั่งรวมกันมันจะแรงในวันนี้แต่ผมเชื่อว่าความเข้มแข็งจะเกิดขึ้นในวันนี้
อยากเราคิดว่าอะไรที่เราอยากจะ ต้องประสานหรือว่าขอความร่วมไม้ร่วมมือจากองค์กรอื่นหน่วยงานอื่นบ้าง
ก็ ก่อนอื่นก็รู้สึกว่าดีใจวันนี้ได้ฟังจากหลายๆส่วนของกลุ่มนะครับของกลุ่มเครือข่ายวันนี้เริ่มจากไม่ว่าจะเป็นหัวเรือนะครับ
กับวันเกิด
จากวันเกิดเรื่องนะครับ
เรื่องงานครับ
ในสามนี้คืออย่างน้อยจะเข้าในส่วนของโรงเรียนต้องการจะทำเป็นเรียนรู้
ครับ
เป็นว่าหนึ่งเสริมในเรื่องของการจัดการเรียนรู้โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในส่วนของการทำนาเนี่ย คือว่าคือแนวโน้มก็คุยกับเขาเล่าว่าเนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยเราจะปลูกปาล์มปลูกยางกันหมดเนี่ยไม่มีนาที่จะปลูกแล้วจะทำไง
ครับ
ข้าวเราต้องซื้อกินยางราคาแพงต้องซื้อข้าวราคาแพงแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ก็เหมือนกับคิดกันได้ว่าเหมือนกับเราปลูกพืชผักของเราเองเราปลูกข้าวเราต่อไปก็จะไม่มีแล้ว
ที่ผ่านมามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็รุ่นเราถือว่าถ้ารุ่น คุณสุรชัยรุ่นคุณองอาจคุณพิชิตคุณธนพลเนี่ยรุ่นหลังๆรู้สึกว่าคุณอยากเรียนรู้อยากจะรักษาเพราะมันเป็นเรื่องราวที่ดีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราทำงานกันมาในส่วนของ ประธานในฐานะประธานแล้วก็เครือข่ายที่ขับเคลื่อนชมรมตามความดินเนี่ยปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำแต่มันติดขัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ก็กลับมาเล่นอะไรนะครับ
เอา ครับกลับมาที่เรื่องราว
ครับ ปัญหาตรงนี้ก็ ที่เห็นก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่คือต้อง
ผมจะรู้สึกว่าในกลุ่มหรือว่าชมรมสมาชิกชมรมต่างๆควรนะครับเพื่อให้ความสำคัญที่เป็นกำลังใจการเดินเนี่ยในการต่อสู้ ไม่ว่าคือทำกิจกรรมไม่สนใจนะครับและทำกิจกรรมไม่สนใจคือได้รับความกรุณาประชาชน นะครับเราก็ได้ทำข้อมูลต่อไปความมั่นใจที่เราซึ่งเรามีกำลังใจในการทำในรูปแบบของงบประมาณก็ไม่มีนะครับไม่มีในส่วน
มีน้องมาคอยบอกให้อยู่เลย หรือว่าอย่างว่างๆก็ตัดให้กันเพราะว่าเราทำเป็นกลุ่มชิ้นการคุณภาพแต่ว่ารายเราว่าคือเรียกว่ามันไม่แค่กับกลุ่มผู้ที่เอาไปใช้
เพราะว่าคุณภาพเนี่ย ไม่มีด้วยอย่างไรที่เป็นการดีเราเลยต้องให้ว่าจะบอกคนเดียวไม่ใช่แล้วบอกว่า จึงบอกข้อดี
ครับถูกต้องครับไอ้ตรงนี้มันในห้องกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้านมันไม่มี อันนี้อาจจะมีการ
เนี่ยเราโอ้ไปประทับที่ครับ
ไม่มีหลวงพ่อประทับแต่ว่าคำชื่นชมหรือ และต่างที่ตายออกไปเขาพอใจในสินค้า
ครับที่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่เขาสนใจในเรื่องของเนี่ยได้รับรู้ในวงกว้างเนี่ยเราได้ทำมันแบบนี้
ก็เคยโฆษณาตามคือในเกมของ
ในพื้นที่
กับผมในพื้นที่มันเราโฆษณาตอนนี้ก็เป็นประมาณมันเข้ามาซึ่ง น้องๆเยาวชนที่ทำไม่ทันนะครับก็เลย ยึดช่วงระยะนี้ครับ
เพราะว่าพอคนอยากจะหยุดเลยใช่ไหม
ไอ้นี่ไม่ถูกแต่ว่าคือตลาด สินค้าในการออเดอร์ที่สั่งข้าวมันนี่คือมัน เต็มแรงครับเยาวชนที่อยู่ในกลุ่มพอดี
ก็เลยเกินครับกำลัง
ลูกค้าใจนี้บอกต่อของเราว่าใจนี้บอกต่อเลยสร้างมาเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งตอนนี้
จะมีงบประมาณอยู่ไล่หัวกับไม่ว่าแต่แรกก็เรียกว่าวิญญาณว่า ให้ยืมไปทำนั่นก็คือส่วนหนึ่งก็จะมีเงินใจค่าในการพัฒนากลุ่มของเยาวชนในการเศรษฐกิจด้วยครับทางนี้ทางนั้นก็คือมันจะต้องเป็นไปตามระเบียบนะแต่ว่า ระเบียบที่ผมก็ตังไปนั้นพอคนต่างระเบียบเราทำตามระเบียบเราได้
กลุ่มนี้เนี่ยเขามีการ เป็นกลุ่มไม่ไหนนะครับ
ครับกลุ่มอย่างที่จะก็จากองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยทุกที่นะครับผมได้ใจว่า ทุกที่ทางชุมชนที่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามที่ไหนกับฟังตอนนี้นะครับกลุ่มจะก็จากการส่วนตำบลหรือว่าจะเอาไปจดทะเบียนกลุ่ม เป็นระยะเวลามาแล้ว1 ปีครับต้องจดทะเบียนกลุ่มพอจดทะเบียนกลุ่มทำงานชุมชนของอำเภอของอำเภอ พอได้จดทะเบียนแล้วก็คือกลุ่ม มีการทำงาน ให้มีผลการดำเนินงาน ไม่ว่าเราไม่ได้เงินทองของคนนะ
มีผล
มีผลผลิตแล้วก็มีรูปแบบที่จะขึ้นมา ทาง ข้อรุ่นไหนได้กับมันจะมีระเบียบตรงนี้
ครับ
จะไม่นุ่งเป็นนะก็ไม่ตรงปีใจเลยนะโค้งนะเหมือนว่าถ้าให้เกียมมันเนี่ยคือชื่อคือนายปุ่นนี่ก็ถ้าละทีชื่อที่นั่นคือนายใบทำมานี่ ก็ ชื่อจะทำไหม
คือเดี๋ยวตังก็แบบมันก็มี ร้านนี้ขึ้นมันเป็นมันมาตามมายับได้